เรามาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบสอง เรื่องการเรียงลำดับจำนวน หนึ่ง ถึง สิบ และ ศูนย์ กันนะคะ คำสั่ง หนึ่ง เขียนตัวเลขในช่องว่าง และระบายสีแถบจำนวนให้เท่ากับจำนวนสัตว์ อ่า ดูนะคะ เริ่มกันที่จำนวนควายก่อนนะคะ ควอายควาย เราก็มานับควายในรูปภาพนี้กันนะคะ ว่าควายมีจำนวนกี่ตัว นับนะคะ หนึ่ง สอง สาม ควายมีทั้งหมด สาม ตัว นักเรียนก็เขียน สาม ที่ช่องตรงนี้นะคะ ช่องของควายนี้นะคะ ต่อมา วออัว วัว วัวมีกี่ตัว นักเรียนก็ไปนับตรงวัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วัวมีทั้งหมด ห้า ตัว เขียนเลขห้าตรงนี้นะคะ ต่อมาเป็ด ปอเอดอเป็ดนะคะ นับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เป็ดมีทั้งหมด เจ็ด ตัว เขียน เจ็ด เติมลงไป ตรงจำนวนเป็ดนี้นะคะ ตรงช่องว่างของเป็ด เจ็ด ตรงนี้นะคะ ต่อมาค่ะ มาระบายสีแถบแสดงจำนวนกันนะคะ แถบแสดงจำนวนตรงนี้นะคะ จะมี หนึ่งถึงสิบ นะคะ ให้นักเรียนระบายสีให้ตรงกับจำนวนสัตว์ที่เรานับแต่เมื่อสักครู่นี้นะคะ อ่า มาดูกันที่สัตว์แรกคือ ควาย ควายมีทั้งหมด สาม ตัว เราก็ระบายสีแถบจำนวนถึง สาม นะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ต่อมา วัว วัวมี นี่ค่ะ วัว วัวมีกี่ตัวคะ ห้า ก็ระบายสีแถบจำนวนถึง ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะคะ และสุดท้ายเป็ด เป็ดมี เจ็ด ตัวใช่ไหมคะ ก็ระบายสีแถบจำนวน เจ็ด นะคะ ถึง เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แบบนี้นะคะ อ่า นักเรียนก็มาตอบคำถามด้านล่างตรงนี้นะคะ คำถามแรกเขาถามว่าจำนวนที่มากที่สุดคือ นักเรียนดูที่แถบแสดงจำนวนนะคะ แถบแสดงจำนวนไหนยาวที่สุดคะ แถบแสดงจำนวนนี้ใช่ไหมคะ เป็ด เป็ดยาวสุดถึงจำนวนเจ็ด เพราะฉะนั้นจำนวนที่มากที่สุดก็คือ เจ็ด นั่นเอง เติมเจ็ดเลยนะคะ ส่วนจำนวนที่น้อยที่สุด น้อยที่สุด ก็คือแถบแสดงจำนวนที่สั้นที่สุด คืออันไหนคะ อันนี้ใช่ไหมคะ ควาย ควายมีเท่าไหร่คะ สามนะคะ น้อยที่สุด จำนวนที่น้อยที่สุด นั่นก็คือ สามนะคะ มาเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยนะคะ จากมากไปน้อย อ่ะ เราก็จะใส่จำนวนมากที่สุดไว้ก่อนเลย นั่นคือ เจ็ด และใส่จำนวนที่น้อยที่สุด นั่นก็คือ สาม ไว้สุดท้ายเลยนะคะ เหลืออีกหนึ่งจำนวนนั่นก็คือ ห้า เราก็ใส่ ห้า ตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็น เจ็ด ห้า สาม แบบนี้นะคะ